ว่าแยกบัวไปที่หลังในเฮียนหลังนี้ว่า
แต่แซ่บคักเด้อพี่น้องแกงผักขี้เหล็ก
คนบอกว่า
มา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 แกงขี้เหล็ก
ว่าแม่ส่งไปหาแม่แม่
ทอด
กินบ่ขาวดำ
บ่ บ่ย่านหน้าดำ
โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่มี
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้หูสุคนค่ะพบพอก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะมื้อนี้มากับคุณแม่นะคะอันนี้เป็น
ให้กำลังใจ
เป็นหมู่หมู่คุณแม่เนาะค่ะกระทอกับแม่อีกผู้หนึ่งเนาะค่ะแม่สมนะคะแล้วก็คุณยายใบค่ะคุณยายใบให้มาเขากล่องให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยอ่าแฮปมาใกล้ๆกันตัวเออนี่เด้นี่คุณแม่นี่กับแม่คือกันนะคะพี่น้องอืม
สวัสดีค่ะ
อืมค่ะวันนี้ได้เมนู แกงผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องเป็น
อันนี้คือต้มอึ่งนะจ๊ะ
มีต้มอึ่งน้ำค่ะต้มอึ่งนะคะต้มอึ่งเมนูอีสานบ้านเฮาค่ะแล้วก็
แมง
แมงอีเตาแม่เอามาให้นะคะ บ่ได้กินแกงผักขี้เหล็กโดนแห้งค่ะพี่น้องเป็นอุ้ยเกือบเจ็ดปีอยู่ค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันข้าวเหนียวกองใหญ่ๆเอาแม่เอา
มีซอยจุเด้อ
อิ่มบ่อิ่ม
โจ๊ะนวลเอาสดก่อนบัดนี้
กินบ่ได้
เอาซิมนั่งให้กำลังใจกินน้ำไปน้ำกันเนาะ
อิ่มค่ะอิ่ม อืม กินไปแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
นี่สมตอน
อืม
ๆสิลืมน้ำลายนำอยู่ดอก
สมตอนสมตอนเด้อ
เอา
ลืมน้ำลายแต่ว่ากินบ่ลงมันอิ่มแล้วเนาะ
แม่สดก่อนซิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
แซ่บอยู่เด้อ
โอ๊ยฟังแต่ว่าอิ่มบ่อิ่มแล้วมึงเอ้ย มันกินบ่ได้
เออเอายาวไปน้ำกัน
คือตั้งแต่อายุสิบสองปีมึงได้
อืม อืม
สอนฟุตบ่ได้เรียน
ชิมก่อนแม่ชิมก่อน
ชิมเบิ่งจะค้ำแห
ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งเนี่ยอ่ะเออ
อืม
เขาสอนเนี่ย
อืมอืม
สอนยากสอนยากเฒ่ามาแล้วมึน
อืม อืมเป็นไงบัด
โอ้ยแซ่บๆทั้งขมทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมอืมเขาแม่
พอดีเจ้ามักแน่นี่
แซ่บคัก
อืมเขา
อืม
งานน้ำกันกินน้ำลูกเนี่ย
โอ้ย
เจ้ามักแน่นี่เจ้ามักแน่นี่
บ่ได้อยู่บ้านโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องกัน แซ่บเด้อพี่น้องเด้อมีทุกอย่างทุกแนว
มามา บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์อืม
ต้มอึ่งก็มี
บ่ได้กินดอก
มาค่ะมา อืม อืม อืม
บ้านหาแซ่บ
เอา
ข้าวต้มข้าวสองถ้วยนี่เขาว่า
อืม
ข้าวต้มกินซื่อๆเขาบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่หยังก็ ตักว่าสุกบ่สุกก็ตักมาสดเลย
ข้าวกำค่ะ
เป็นบ้าอยากกินข้าวต้ม
ข้าวกำมันหน้ามาให้ แซ่บใส่ผักขาพร้อมมันเอ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
อืม
อื้อหือ อากาศบ้านเฮาร้อน กินแม่กิน กินใน เอฟ ซี เบิ่งตัว
เนาะ
อืม พาผู้เฒ่าเขากล่องน้ำพี่น้อง ความอบอุ่นอยู่บ้านเฮานะคะหายหายจากบ้านไปก็ว่ามันหายดอกไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศน่ะ เกือบเจ็ดปี คือมาบ้านเฮาแล้วบ่ลืมอาหารอีสานบ้านเฮา
ไว้ยังบ่ทออีสานบ้านเฮาเด้อ
แม่นแม่ อยู่พุ่นแพง
อืม
เขามีจะว่าเท่าไหร่
อื้อหือ
ไปกวดไปก้นแย่มันตกลงมา
สามร้อยสี่ร้อย
อืม
น้ำแย่ได้อึ่งเผาตัวหนึ่ง กูต้มแม่มโลดแล้ววะ
กินไหมล่ะ
มาต้ม
อ่า
กินไหม หยิบให้แหน่
อืม
ผู้บ
อืม
กินว่าสู
า
อืม
กูบ่อิ่มไข่แน่เว้ย
เป็นผู้วาย เป็นผู้วายกูก็วายเด้อ
กูอิ่มมันเนาะ ไหวตัว
กูอยากให้กินน่ะ
มันหนักว่ะ
อืม
พอแล้ว
อืมพี่น้องแซ่บขนาด
กินอึ่งตัวเดียวข่อยอิ่มเลยแม่ไข่เปียก
เอาเบิ่งเอาเบิ่งคนสิเบิ่งเด้อบ่าก้อย
หลานก็บ่กินนำ
เบิ่งดาราเลยเวลาสองคน
อืม
แม่น มีแต่หมู่หน้าเขาว่า
ก็สร้างเด้อ
อืม
อันกินข้าวผู้เดียวหลานก็บ่กินนำเด้บักบีมันบ่หัวซานำเฮาเด้
อืม อ่า
เอาสนใจ
บัดนี้ฮอดยามแลงมาเดี๋ยวนี้เขาหุงข้าวกิน
หายบักใหญ่พี่น้องอืม
บักบิม บักเฟบัก เบสบักแบงบักวังบ้านดู อีบักอ้วนๆมากินนำกันยามมื้อแลง
อืม แซ่บขนาด อือหือ
ว่าตั้งแต่ บักสู้ใส่ปลาบ่ได้ลักใส่ปูใส่ปลา
อืม
บ่ยีเสือเจ้าอย่าเว้าบักสู้ใส่ไว้หมาตัวใดไปเอามากินเขาว่าจั่งซี้
อืม
อืมอยู่หั่น
เอฟซีเขาเบิ่งเรื่อง
อืม
อืม
เราเพิ่งก็หอกกล่องพี่น้อง
บอกว่าว่าเบา
บ่รู้เรื่องนำเด้อ
เขาสิว่าเขาเอาไปฟัง
เอากินกิน อืม
เอิ้นเพิ่นมากินนำไปหยังมันหยังบ่อยาก
เออแล้ว ให้พี่น้อง อืม อืม
ตอนมันใส่หมวกฮักอีหยังก็กินกวักกวักจะแซ่บแต่ อืม
อืม โอ้แซ่บพี่น้องกินไหมแม่
เมื่อวานนี่ก็แกง
มันเป็นอาหารที่มีเสียสำหรับหนูเลยเนี่ย
เมื่อวานแกงปั่นหนึ่งอืมไปแกงไปไป
ก็ อืม
มีมีปลาแกะมีฝ่ายแกงไม่อะไร
อืม
มีฝ่ายแกงไปตักไปทำงาน
ญี่ปุ่นเขาเอาไปขายแต่ใบแก่
หือ
โอ้ยมันบ่
อืมเขาต้มอืม
ใช่เขาใส่กะทิ
อืมเขาบิดาใบแก่อืม
แกบ่อ่อนเขาเอาแต่พืช
สมพักอันไผ่บัวใหญ่ออกมา ไปไผ่ ไปคั้น
อืม
แนวแซ่บบ่เรากินบ่ได้นะ
แซ่บครับ แม่นั่งให้กำลังใจพี่น้องอืม
เออ
เห็นไปคุยไป แซ่บขนาดเลย อืมนะ
อิ่มน่ะมัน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 กินบ่ได้เลยเพิ่น
มันอิ่มแล้วมันอิ่ม
หนูบ่กินข้าวเด้อถ้ามื้อเช้าบ่ทันกิน
อันเลยถามลูกหลวงพ่อณรงค์
อืมอืม
เออ
งานมื้อใดกันแน่ล่ะล่ะจัง ยิ่งยี่สิบเอ็ดได้แม่ตะกี้มันก็บ่รู้ว่าเป็นเชื้อสายของมัน
ไผ
ลูกพระณรงค์เด้มันมาเก็บขยะ
อืมบักใดอะ
ว่าบัก
แซ่บคักขนาด
เป็นบ่าวอยู่
อืม
ร้องเพลงม่วนม่วนตอนติเอาพอขึ้นทึ่ง
อืม
อืม
ร้องเพลงคนไห้นะมันกัน มันไปติดไปล่างมันแต่งเพลงมาเนาะ
อืม
เอากำ
ที่เขาว่ามันข่มขืนมันเขาน่ะนะ
โอ้
อือ
อืมเอาพริกไหม เผ็ดดีครับ อืมอืม
น่ะไอ้
เอาหน้าแม่ อืมเอาไป อืม
ไม่ต้องไปกับว่าว่าสิมาสิ้นเดือน ไปขายของ
อืม
อินเดียน เอาไปขายกับไผ
ไปสักกับ
อย่านั่งกับอยู่สวน
ผัวกับเมีย ย่างบ่ที่ว่าเฮาเอามาปลูกไว้อย่านั่ง
ยัง ต้นหมักใหญ่ไผก็ใหญ่
ให้มันขึ้นเด้อ
ไผเลือดก็ยัง
อืม
กินอะไรอยู่ กินอันนี้นี่นี่
โอ้ บ่มีเขียวเขาบอกกินแล้ว บอกอีหลากิน
อืมไม่เตาอ่ะอืม
มี มีหวกไปสอนน้ำหมูกับเนาะ
อืม
หวกกบเนาะไปเนาะ อุ้ยเสีย
กบออกเนาะ
อืม
ไม่ได้มาหมกเขียด กินแอะ
อืม
คือน้ำมีแอมลุงแอม
เออ
โคกหนึ่งนี่ล่ะได้ให้หลานร้อยหนึ่ง
อืมทุกคนไปใจงานยาว
นี่ไหนวะ
ตำรวจ
แซ่บ
ลงกับเมียข่อยก็ไม่ด่วน
อีเตาแม่งอีเตาพี่น้อง
ไปผู้ละกัน
หอนแม่งอีเตา
มันมีออกบุญรุ่นมาฝนตกสั่น
อืม ยอดสมต้นด้วยจ้า ยอดสมต้นด้วยจ้า
อืม
บ่อึดกินเด้
ตอน อืม
อืม
หมู่บ้านจะว่าอีหยัง โอ้จะเป็นหลายแนวกินผู้นี้เอาไปผู้นี้เอาไป
อืม
อยู่ไส
หน้าบอกบวย
โอ้
ไปเสียหยาเขาเฒ่าเขา
เขาเห็นนั่งเขาที่ตลก
อืม
เขาห้องเป็นตัวประหลาดเนาะ
อืมลูกโดดไหม
โอ้เผ็ดแห้ง
หอมเฮียนเฮียนเลย
ลูกโดดอันนี้
พริกบัวใหญ่ก่อน
หอมแล้วเผ็ดโซลมโซตายผู้เดียวพี่เด่น
เผ็ดหอมไหม
พริกน้อยให้บัวใหญ่ออกมา
เออ ข่อยเก็บมาไม่รู้ตายซึ่งเศร้า ที่อยู่หน่วยขาวนี่ล่ะ
อืม
เออ ว่าเราสิมามื้อใด
เอาไปอยู่พุ่นติ
เออไปเอาลูกให้พี่
อืม บางทีเราก็มีภาระหยังเนาะ
แม่น
หาไปโลด เราเป็นหมู่หลาน
เอาลูกให้ผิดบักจุดท้ายของวันทอองค์
ที่ ขนาดจะคนก็อีพีเด้
มีคนชายสองหญิงสอง
โอ้ หมอก็เก่งเนาะ เดี๋ยวนี้มันเฮ็ดหยังให้เฮ็ด
ขายน้ำผึ้ง
เก่ง
ขายแต่กูทำมันเนี่ยออกจากโรงพยาบาล
อืม
กูไม่ได้สนใจหรอกว่ากูทำมัน
เก่งเก่งเก่ง
หลวง
ผัวเฮ็ดหยังบัดผัว
หวนไปส่งของ หลวงพ่อก็ส่ง อันนี้ให้มันทุกคนเนาะหลวงพ่อวัดไทยก็เลย ขนาดมันบ่มีน้ำผึ้งยังเอาเงินส่งมาให้มันเนาะ
จริงเนาะ
อืม มีแนวค้ำแนวสู้มันอยู่
อืม
งานเทวดา
นี่
บักพริกไหมเผ็ดแค่นี้
โอ้ยเผ็ดคักบักพริกอันเนี้ย
อืม
เผ็ดบ่มีจำนวน
เป็นเป็นลีนตอนเขา
อืม
อืม ออกลมบ่หูวิบ
เสียต้องเผ็ดพี่น้องเลย โอ้
อืมตายได้
แซ่บอีหลี
ลมบ่หูวิบ
ขอบอกเลย ผักขี้เหล็กก็มาจากกรุงเทพ น้องเจาะ
แม่
ของพี่สาว
ยายเก็บมา
เออ
เออเออ
ตะไคร้กับแม่น
อืม
เออ
เขาอยู่บ้าน
อืม
ที่
สวนเขาซื้อสวน
อยู่สวนเนาะ
อืมเขาอยู่สวน
อืม
ทั้งคันออกจากซ่าน
หายเฮืองเศร้าไหม
ซ่านเมืองกรุงเทพแล้วนะมีแต่ของกินได้เท่าไหร่
อืม อืม
แบบว่าเขาซื้อที่เขาปลูกของ
อืม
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 กล้วยไข่ข่า บักม่วง
บริษัทก็บอกเขาอยู่ว่า อืมน้าส้มแต่ว่าข้าก็บอกไปก้นมาต้มให้เด้อ
อืม
ข้อยบ่ได้ขึ้นไปทางพุ่นจักเที่ยเพราะว่าสิขึ้นไปนาแม่ยายโมไปเอาผักหวาน
อือหือ
ไว้ซักกับพอเรามื้อนึง
แซ่บพี่น้อง
อืมมันพูดอะไรอยู่นี่
เออไปไปหน้า
มาอยู่นี่
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ
คือบ่กิน
กูอิ่มข้อยกินข้าวแล้วข้อยก็ย่างมาเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก้อยก็เสียไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องพาพี่น้องมากินแกงขี้เหล็กนะคะพี่น้องกับคุณแม่นะคะก็กินไปว่าไปตามสไตล์ผู้เฒ่านะคะ อย่างไรก็ฝากกดติดตามเพจก้อยซ่ากินแซบช่อง YouTube ก้อยซ่ากินแซบนะคะ TikTok ก้อยซ่ากินแซบนะคะทั้งสามช่องทางนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ก้อยในเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ